ทันTech
Line@ เป็นช่องทางหนึ่งที่เจ้าของแบรนด์ต่างๆใช้ติดต่อสื่อสารกับลูกค้า เนื่องจากสามารถเข้าถึงกลุ่มลูกค้าที่เป็นเป้าหมายได้เป็นจำนวนมาก โดยไม่จำเป็นต้องจ้างคนมายืนแจกใบปลิวโฆษณาเหมือนในอดีต แบรนด์ไหนอยากโปรโมทหรือจัดโปรโมชั่นอะไร ก็ส่งข้อความตรงถึงลูกค้าได้เลยทันที แม้ Line@ จะมีประโยชน์มากมายต่อเจ้าของธุรกิจ แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นอุปสรรคสำคัญของการใช้ช่องทางนี้ในการติดต่อสื่อสารกับลูกค้า คือการบล็อก Account เพื่อไม่ให้ข้อความการโปรโมทสินค้าต่างๆ เข้ามารบกวน จากสถิติข้อมูลที่ผ่านมาพบว่าตามปกติแล้ว Official Account จะมีอัตราการโดนลูกค้าบล็อกอยู่ที่ประมาณ 20-30% เป็นค่าเฉลี่ยโดยปกติ แต่ก็มีบาง Account ที่อัตราการโดนบล็อกพุ่งสูงถึง 50% ซึ่งส่วนหนึ่งมาจากฐานลูกค้าของแบรนด์นั้นๆเอง เช่น บางแบรนด์มีกลุ่มลูกค้าที่เป็นคน high society หน่อย คนกลุ่มนี้จะชอบความเป็นส่วนตัว ไม่ชอบให้ส่งข้อความมา อัตราการโดนบล็อกก็อาจจะสูงกว่าปกติ สำหรับเทคนิคที่อาจจะช่วยให้แบรนด์ของคุณไม่ถูกลูกค้าบล็อก อันดับแรกเลยข้อมูลต้องโดนใจ เพราะการสื่อสารกับลูกค้าด้วยช่องทางของ Line@ อาจใช้เวลาเพียงเสี้ยววินาทีในการเปิดดูข้อความ ดังนั้น ข้อมูลจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องดึงดูดความสนใจของลูกค้าให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นตัวหนังสือหรือสีสันต่างๆ ต่อมาคือเนื้อหาต้องสดใหม่และทันเหตุการณ์ อย่าใช้คอนเทนต์เดิมๆซ้ำๆมาส่งให้ลูกค้า เพราะอาจจะสร้างความรู้สึกเบื่อหน่ายจนถึงขั้นกดบล็อกไปเลยก็ได้ นอกจากนี้เจ้าของแบรนด์ควรสร้างลูกเล่นต่างๆ เพื่อเปิดโอกาสให้ลูกค้าเข้ามามีส่วนร่วม ด้วยฟังก์ชันของ Line@ ไม่ว่าจะเป็นคูปอง and โปรโมชั่น หรือการมอบส่วนลดพิเศษให้ลูกค้าด้วยคูปอง Lucky Draw เป็นการจับฉลากผู้โชคดีแบบให้ลูกค้าได้ลุ้นรางวัลจากแบรนด์ของคุณ การตอบลูกค้าแบบรวดเร็วทันใจก็เป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้ลูกค้าเกิดความรู้สึกพึงพอใจ และไม่คิดจะบล็อกหนี ซึ่งข้อดีของ Line@ คือการที่คุณสามารถตั้งแอดมินขึ้นมาได้หลายคน เพื่อช่วยกันตอบคำถามลูกค้า สุดท้ายคือข้อควรจำและข้อควรระวังอย่างมากสำหรับการใช้ Line@ คือจะต้องไม่ส่งข้อความไปหาลูกค้าบ่อยเกินไป เพราะลูกค้าไม่ได้มี Official Account เพียงแค่คุณคนเดียว แต่ยังมีอีกหลายแบรนด์ที่คอยเลือกรับข้อมูลอยู่ เทคนิคทั้งหมดที่นำมาฝากกันในวันนี้หากแต่ละแบรนด์สามารถนำไปประยุกต์ใช้และปฏิบัติได้ เชื่อว่าลูกค้าจะลืมเรื่องของการบล็อก และหันมากดไลน์สั่งซื้อสินค้าแทนได้อย่างแน่นอน